พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมเศคาริยา เศคาริยาบทที่1เรียกอิสราเอลให้กลับใจ ในเดือนที่8ปีที่2แห่งรัชกาลดาริอัส พระวจนะของพระยาเวมายังผู้เผยพระวจนะเศคาริยา บุตรเบเรคียา ผู้เป็นบุตรอิดโด ตรัสว่า พระยาเวกริ้วบรรพบุรุษของพวกเจ้าเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นจงกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่า พระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้ว่า จงกลับมาหาเรา พระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้แหละ แล้วเราจะกลับมาหาเจ้า พระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้แหละ อย่าเป็นเหมือนบรรพบุรุษของพวกเจ้า ซึ่งบรรดาผู้เผยพระวจนะในสมัยก่อนๆร้องประกาศกับเขาว่า พระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้ว่า จงหันกลับจากทางชั่วของเจ้า และจากการกระทำอันชั่วร้ายของเจ้าเถิด แต่เขาไม่ได้ยินและไม่เชื่อฟังเรา พระยาเวตรัสดังนี้แหละ บรรพบุรุษของเจ้าอยู่ที่ไหน พวกผู้เผยพระวจนะมีชีวิตอยู่เป็นนิจหรือ แต่ถ้อยคำของเราและกฎเกณฑ์ของเรา ซึ่งเราได้บัญชาแก่ผู้เผยพระวจนะผู้รับใช้ของเรา ก็ได้ติดตามบรรพบุรุษของเจ้าทันไม่ใช่หรือ จนเขากลับใจแล้วกล่าวว่า พระยาเวจอมทัพทรงทำแก่เราตามความประพฤติของเราโดยพระประสงค์ของพระองค์ นิมิตที่1เรื่องคนขี่ม้า เมื่อวันที่ 24 เดือนที่ 11 ซึ่งเป็นเดือนเชบัต ในปีที่2แห่งรัชกาลดาริอัส พระวจนะของพระยาเวมายังผู้เผยพระวจนะเศคาริยา บุตรเบเรคียา ผู้เป็นบุตรอิดโด และเศคาริยากล่าวว่า คืนวันหนึ่ง ข้าพเจ้าได้มองดู และนี่แน่ มีชายคนหนึ่ง ขี่ม้าสีแดง ยืนอยู่ท่ามกลางต้นน้ำมันเขียวที่ลานหุบเขา มีม้าสีแดง สีแสด และสีขาวอยู่ข้างหลังคนนั้น แล้วข้าพเจ้าจึงถามว่า นายเจ้าข้า เหล่านี้คืออะไร ทูตสวรรค์ที่สนทนากับข้าพเจ้าบอกว่า เราจะสำแดงให้เจ้าทราบว่า เหล่านี้คืออะไร ชายที่ยืนอยู่ท่ามกลางต้นน้ำมันเขียวจึงบอกว่า เหล่านี้คือผู้ที่พระยาเวทรงใช้ให้ไปเที่ยวตรวจแผ่นดินโลก และเขาเหล่านั้นได้ตอบทูตสวรรค์ของพระยาเว ผู้ยืนอยู่ท่ามกลางต้นน้ำมันเขียวว่า เราได้ตรวจแผ่นดินโลกแล้ว นี่แน่ ทั้งโลกก็สงบ แล้วทูตสวรรค์ของพระยาเวห์กล่าวว่า ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพ อีกนานเท่าใด พระองค์จะไม่ทรงเมตตากรุงเยรูซาเล็มและเมืองอื่นๆแห่งยูดาห์ซึ่งพระองค์ก็กริ้วมา70 ปีแล้วพระเจ้าข้า และพระยาเวห์ทรงตอบทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้า เป็นถ้อยคำที่แสดงความเมตตาและชูใจ ทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนาอยู่กับข้าพเจ้าจึงกล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า จงร้องประกาศว่าพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า เรามีความหวงแหนกรุงเยรูซาเล็ม คือกรุงซีโยนเป็นอย่างยิ่ง เราโกรธประชาชาติมากที่อยู่อย่างสบายสบายเพราะเมื่อเราโกรธแต่น้อยเขาทำให้เหตุการณ์ยากลำบากมากขึ้น เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จึงตรัสว่า เราจะกลับมายังกรุงเยรูซาเล็มด้วยความกรุณา พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า เราจะต้องให้มีการสร้างนิเวศของเราขึ้นไว้ในนั้น และขึงเชือกวัดไว้เหนือกรุงเยรูซาเล็ม จงร้องประกาศอีกว่า พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า เมืองของเราจะไพบูลย์ท่วมท้นไปด้วยความมั่งคั่งอีก และพระยาเวห์จะปลอบซีโยนและเลือกสรรกรุงเยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่ง นิมิตที่สองเรื่องเขาสัตว์และช่างเหล็กข้าพเจ้าเงยหน้าขึ้นแลเห็นนี่แน่มีเขาสัตว์สี่เขา ข้าพเจ้าจึงถามทูตสวรรค์ที่สนทนาอยู่กับข้าพเจ้าว่าเหล่านี้คืออะไร ท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่า เหล่านี้คือเขาสัตว์ที่ขวิดยูดาห์อิสราเอลและเยรูซาเล็มให้กระจัดกระจายไป แล้วพระยาเวห์จึงทรงสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นช่างเหล็กสี่คน และข้าพเจ้าจึงถามว่าคนเหล่านี้มาทำอะไรกัน พระองค์ทรงตอบว่า เขาสัตว์เหล่านี้มาขวิดยูดาห์ให้กระจัดกระจายไป จนไม่มีใครยกศีรษะขึ้นได้อีก และช่างเหล่านี้มาทำให้เขาสัตว์หวาดกลัวเพื่อจะเหวี่ยงเขาแห่งประชาชาติลง คือชาติทั้งหลายที่ยกเขาของตนมาขวิดแผ่นดินยูดาห์ทำให้กระจัดกระจายไป เศคาริยาบทที่สอง นิมิตที่สามเรื่องคนที่มีเชือกวัด ข้าพเจ้าเงยหน้าขึ้นแลเห็นนี่แน่ชายคนหนึ่งมีเชือกวัดอยู่ในมือ ข้าพเจ้าจึงถามว่าท่านจะไปไหน เขาจึงบอกข้าพเจ้าว่า จะไปวัดเยรูซาเล็มดูว่ากว้างเท่าใดยาวเท่าใด นี่แน่ ทูตสวรรค์ที่ได้สนทนากับข้าพเจ้าก็ก้าวออกไป และทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งก็ก้าวออกไปพบกับท่าน และบอกท่านว่า วิ่งสิ บอกชายหนุ่มคนนั้นว่าจะมีคนมาอาศัยอยู่ในเยรูซาเล็ม เหมือนอย่างหมู่บ้านที่ไม่มีกำแพงล้อม เพราะว่าประชาชนและสัตว์เลี้ยงในนั้นจะมีมากมาย เราจะเป็นเหมือนกำแพงเพลิงล้อมเธอไว้ และเราจะเป็นศักดิ์ศรีในเมืองนั้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ ทรงเรียกพวกเชลยให้กลับ พระยาเวห์ตรัสว่า เฮ้เฮ จงหนีไปให้พ้นจากดินแดนทางเหนือ พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเราได้กระจายพวกเจ้าออกดังลมทั้งสี่ทิศของท้องฟ้า เฮเจ้าผู้ที่อยู่กับธิดาของบาบิโลน จงหนีไปยังซีโยน พระยาเวห์จอมทัพจึงตรัสกับประชาชาติที่ปล้นเจ้าดังนี้ เมื่อพระสิริใช้ข้าพเจ้าให้ไป ผู้ใดได้แตะต้องเจ้า ก็ได้แตะต้องแก้วพระเนตรของพระองค์ นี่แน่ เราจะสั่นมือของเราเหนือพวกเขา และเขาจะเป็นสิ่งที่ถูกปล้นให้แก่ทาสของเขาเอง แล้วเจ้าจะได้ทราบว่า พระยาเวห์จอมทัพใช้ข้าพเจ้ามา โอบุตรีแห่งซิโยนเอ๋ย จงโห่ร้องและร่าเริงเถิด เพราะนี่แน่ เรามาและจะอยู่ท่ามกลางเจ้าทั้งหลาย พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ ประชาชาติจำนวนมากจะสมทบกันเข้าเป็นฝ่ายพระยาเวห์ในวันนั้น และจะเป็นประชากรของเรา และเราจะอยู่ท่ามกลางเจ้าทั้งหลาย และเจ้าจะทราบว่า พระยาเวห์จอมทัพได้ใช้ข้าพเจ้ามายังเจ้า และพระยาเวห์จะทรงรับยูดาห์เป็นมรดก เป็นส่วนของพระองค์ในแผ่นดินบริสุทธิ์ และจะเลือกสรรกรุงเยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่ง บรรดามนุษย์เอ๋ย จงนิ่งสงบอยู่ต่อพระยาเวห์ เพราะว่าพระองค์ทรงลุกขึ้น และเสด็จจากที่ประทับอันบริสุทธิ์ของพระองค์แล้วเศคาริยาบทที่3นิมิตที่4เรื่องโยชูวามหาปุโรหิตกับซาตาน แล้วทูตสวรรค์ได้แสดงให้ข้าพเจ้าเห็นโยชูวามหาปุโรหิต ซึ่งยืนอยู่หน้าทูตสวรรค์ของพระยาเวห์และซาตานยืนอยู่ข้างขวามือของท่าน จะฟ้องท่าน และพระยาเวห์ตรัสกับซาตานว่า โอซาตาน พระยาเวห์ทรงว่ากล่าวเจ้าเถอะ พระยาเวห์ผู้ทรงเลือกสรรกรุงเยรูซาเล็ม ทรงว่ากล่าวเจ้า นี่เป็นดุ้นฟืนที่ฉวยออกมาจากไฟไม่ใช่หรือ โยชูวาสวมเสื้อตำแหน่งสกปรก ยืนอยู่หน้าทูตสวรรค์ และทูตสวรรค์บอกพวกที่ยืนอยู่ข้างหน้าท่านว่า จงเปลื้องเสื้อตำแหน่งที่สกปรกออกจากเขาเสีย และทูตสวรรค์พูดกับท่านว่านี่แน่ เราได้เอาความผิดบาปออกไปเสียจากเจ้าแล้ว และเราจะประดับตัวเจ้าด้วยเสื้อผ้าดีๆ และข้าพเจ้าว่า จงให้เขาเอาผ้าสะอาดมาโพกศีรษะของท่าน เขาจึงโพกผ้าสะอาดและสวมเสื้อตำแหน่งให้ท่าน ทูตสวรรค์ของพระยาเวห์ก็ยืนอยู่ และทูตสวรรค์ของพระยาเวห์จึงกล่าวเตือนโยชูวาว่า พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า ถ้าเจ้าดำเนินตามมรรคาของเราและรักษาคำกำชับของเรา เจ้าจะได้ปกครองนิเวศของเรา และดูแลบริเวณของเรา และเราจะให้เจ้ามีสิทธิที่จะเข้าไปท่ามกลางผู้ที่ยืนอยู่ที่นี่ โอโยชูวามหาปุโรหิตจงฟังเถิดทั้งเจ้าและพวกสหายของเจ้าผู้ที่นั่งอยู่ข้างหน้าเจ้า เพราะคนเหล่านี้เป็นลางดี นี่แน่ เราจะนำผู้รับใช้ของเรามา คือพระอังกูล เพราะว่านี่แน่เราจะสลักข้อความบนศิลาซึ่งเราตั้งไว้หน้าโยชูวา พระยาเวห์จอมทัพตรัส เป็นศิลาก้อนเดียวที่มี7หน้าและเราจะเปลื้องความผิดบาปของเมืองนี้ออกไปเสียในวันเดียว พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า ในวันนั้นเจ้าทุกคนจะเชิญเพื่อนบ้านของเจ้าให้มานั่งใต้เถาองุ่นและใต้ต้นมะเดื่อของตน